วันนี้มาหัดนับจำนวนกันค่ะ จากรูปมีดาวกี่ดวงคะ ห้าดวง จากรูปมีปูกี่ตัวคะ เจ็ดตัว จากรูปมีหอยเชลล์เท่าไรคะ แปดตัว จากรูปมีพระอาทิตย์เท่าไรคะ สองดวง จากรูปมีดอกกุหลาบเท่าไรคะ สามดอก จากรูปมีชาวนากี่คนคะ หนึ่งคน จากภาพมีดอกไม้กี่ดอกคะ สี่ดอก จากรูปมีกุ้งกี่ตัวคะ สิบตัว จากรูปมีปลากี่ตัวคะ เก้าตัว เก่งมากๆค่ะ บ๊ายบาย